ทิศทางไทยเตือนโควิด สิบเก้า ส่อแววจะคุมไม่อยู่ สบครายงานยอดติดเชื้อโควิดรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย ระยองหนักสุดป่วยสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ผู้ว่าลั่น ทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดเสี่ยงหมดนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือสบค แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบุว่า ยืนยันผลการตรวจพบข้าราชการในศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร โดยยืนยันทั้งสองแลบตามที่มีข่าวออกมา ซึ่งมีประวัติการทำงานในพื้นที่ ทำให้เห็นว่ามีความเสี่ยงสูงมาก แม้จะระวังตัว โดยกำลังเข้าสู่กระบวนการสอบสวนโรคและรายงานเข้ามาซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา คณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุข เดินทางลงพื้นที่สมุทรสาคร กรณีนี้จึงมีผู้บริหารต้องสอบสวนโรคด้วย โดยแบ่งเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงและใกล้ชิด ทั้งไม่ใส่หน้ากากและเข้าประชุมห้องเดียวกัน กลุ่มนี้เสี่ยงสูงและจะขอให้มารายงานตัว ส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำขอให้สังเกตตัวเอง สิบสี่ วันส่วนยอดติดเชื้อในวันนี้ผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย แยกเป็นติดในประเทศ หนึ่งร้อยสิบห้า ราย ติดในแรงงานต่างด้าว สิบสี่ ราย สถานที่กักตัวของรัฐจัดให้ สิบห้า ราย หายป่วยแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ราย ยังรักษาอยู่ สองพันสี่สิบห้า ราย ผู้ป่วยสะสม หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย ผู้เสียชีวิต หกสิบ ราย ขณะที่ผู้ติดเชื้อในจังหวัดระยองวันนี้มีเพิ่มขึ้น ห้าสิบหก ราย รวมมีผู้ติดโควิดสะสมในจังหวัดระยองแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย โดยรายละเอียดต้องรอทางจังหวัดแถลงอีกครั้ง ล่าสุดทางด้านนายชานะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง แถลงความคืบหน้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดพื้นที่รับผิดชอบของตนเองระบุว่าพบผู้ติดเชื้อที่อำเภอเมือง ตำบลเชิงเนิน ติดเชื้อ ยี่สิบสี่ รายมากที่สุด รวมไปถึงอำเภอต่างๆ ที่เรียกว่าแทบจะครอบคลุมทั้งจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้ มีดังนี้ มาบตาพุธ หนึ่ง ราย ปากน้ำ แปด ราย เนินพระ หก ราย ท่าประดู่ สาม ราย ตะพง หนึ่ง ราย บ้านแลง หนึ่ง ราย นาตาขวัญ หนึ่ง ราย ห้วยโป่ง หนึ่ง ราย นิคมพัฒนาตำบลมาบขา หนึ่ง ราย บ้านค่าย หนึ่ง ราย บ้านฉาง หนึ่ง ราย อย่างไรก็ตามผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้เปิดเผยว่า ขณะที่ทางหน่วยงานมีเตียงรองรับผู้ป่วยไว้แล้ว สองร้อย เตียง และจะมีเพิ่มเติมอีก สองร้อย เตียง ไว้ใช้ในยามจำเป็น และล่าสุดมีการคิดว่าจะเตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม และกรณีที่มีรายงานยืนยันว่านายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริง ซึ่งที่ผ่านมาท่านทำงานอย่างหนักจึงมีความเสี่ยงสูง ขณะที่ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร และผู้บริหารกรมอนามัย ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร เพื่อร่วมประชุมรับฟังความคืบหน้าของการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยนายอนุทินได้รับการตรวจ ทั้งการตรวจหาเชื้อจากโพรงจมูกและคอแล้ว และผลออกมาเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พบว่าเป็นลบ แต่ยังต้องกักตัว และในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม จะไม่เข้าร่วมประชุมครม.และที่น่าห่วงใยในหลายจังหวัด อย่างสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนั้น ขณะนี้ตรวจพบผู้ป่วยโควิดยืนยันเพิ่มเติม เป็นคนไทย สิบหก ราย รวมยอดผู้ป่วยสะสม ห้าสิบสาม ราย เป็นคนไทย ห้าสิบเอ็ด ราย ต่างชาติ สอง ราย หลังตรวจพบทางเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ห้าสิบสาม ราย หนึ่งในนี้มีเด็กอายุเพียงหนึ่งขวบป่วยด้วย ทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ พบมีผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้อีก ยี่สิบสอง ราย โดยยืนยันผู้ป่วยสะสมรอบใหม่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ราย อยู่ระหว่างรอยืนยันอีกหนึ่งราย ส่วนในพื้นที่กทม ทางด้านผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง ยืนยันว่ามีมาตรการเตรียมความพร้อม หลังนักศึกษาฝึกงานที่ท่าอากาศยานดอนเมืองติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะนี้รอผลตรวจหาเชื้อผู้สัมผัสใกล้ชิดอีก ยี่สิบเก้า คน พร้อมยืนยันผู้โดยสารหากตรวจวัดอุณหภูมิไม่ผ่านจะไม่ได้ขึ้นเครื่อง รวมทั้งขณะนี้พื้นที่ในกทม.มีผู้ติดเชื้อโควิดแล้วจำนวน ยี่สิบสอง ราย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย